หลายคนคงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงหรือปีใหม่ที่มีการจุดพลุจุดประทัดต้องมีคนออกมาบอกตลอดเลยว่าระวังน้องหมาน้องแมวของท่านหลุดออกจากบ้านทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมน้องหมาน้องแมวต้องกลัวเสียงพลุจนหนีออกจากบ้านด้วยวันนี้หมอมีคำตอบมาให้ทุกท่านแล้วค่ะจริงๆคำถามนี้ตอบไม่ยากนะคะมันก็เป็น common sense นั่นแหละเวลาที่เกิดเสียงดังๆอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่างคนเรายังสะดุ้งเลยใช่ไหมคะแต่น้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นเนี่ยมีสาเหตุเกิดจากอะไรมันคือเสียงอะไรกันแน่เขาก็เลยตกใจหรือหวาดกลัวเป็นธรรมชาติของสัตว์นั่นเองค่ะเวลาที่เราดุเขาเสียงดังๆเนี่ยเขาก็จะตกใจแล้วก็กลัวเราเช่นเดียวกันนอกจากจะตกใจและทำให้น้องเขาหวาดกลัวนะคะก็ยังส่งผลต่อประสาทการได้ยินของเขาอีกด้วยค่ะภาพที่เขาเห็นอย่างพลุเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนอาจจะทำให้เขากลัวหนักกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าจะให้เรียงลำดับความกลัวเป็นลำดับขั้นนะคะในหมาในแมวนะคะก็จะมีกลัวอยู่4ระดับด้วยกันนะคะระดับแรกเลยก็คือมีภาวะตื่นตัวทางอารมณ์เฉยๆค่ะพอได้ยินเสียงพลุปุ๊บเขาก็อาจจะมีการซ่อนตัวตัวสั่นหรือว่าขนตั้งชูชันนะคะระดับที่2นะคะก็คือการกลัวแบบอ่อนๆและก็คือมีการเกร็งสั่นหางจุกตูดนะคะแล้วก็พยายามที่จะหนีค่ะระดับที่3นะคะก็เริ่มมีการแพนิคแล้วค่ะก็คือลนลานพยายามจะหนีหรือหลุดไปเลยก็ว่าได้ค่ะคือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเรียกก็ไม่มีสติเลยจนถึงขั้นพฤติกรรมก้าวร้าวเลยก็ว่าได้ระดับที่4นะคะก็คือปัสสาวะราดเลยนะคะหรือว่าต่อมก้นแตกออกมาเลยก็คือกลัวมากๆจนแบบคุมอะไรไม่ได้เลยนะคะโอเคค่ะหมอบอกไปแล้วเนาะว่าทำไมเขาถึงกลัวเสียงพลุและระดับการกลัวเนี่ยดูยังไงได้บ้างต่อมาหมอจะบอกว่าเราจะดูแลยังไงถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าจะมีเสียงพลุเกิดขึ้นหรือเสียงประทัดเกิดขึ้นนะคะง่ายๆเลยถ้าเรารู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมีการจุดพลุเนาะก็ให้เขาอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็ให้อยู่กับเราเนาะเวลาเขาตกใจแล้วก็คอยปลอบเขาอยู่กับเขาเขาก็จะกลัวน้อยลงโดยในบ้านนะคะเราก็จัดสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในที่มืดเงียบนะคะให้เขาสงบสติตัวเองมากที่สุดอันนี้คือในเบื้องต้นนะแต่ว่าถ้าใครรู้ว่าน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยเครียดง่ายมากๆเนี่ยก็ลองหาฟีโรโมนมาให้เขาผ่อนคลายก็ได้เพิ่มเติมเนาะหรือในตัวที่เราคุมไม่ได้จริงๆเขากลัวมากๆอาจจะต้องพาไปหาสัตวแพทย์เพื่อให้ยาซึมเพิ่มเติมนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามด้านล่างได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ